ดูลูกนี้สิครับ ใหญ่ไหม ผมว่าใหญ่นะลูกแบบนี้ ใหญ่มาก ใหญ่เลยแหละ ดูสิครับ หนามมันจะยาวมากเลยดู เดี๋ยวเราจะชำบริเวณนี้ ครับกับขั้นตอนแรกก็เราก็มาจะมา ปอกเปลือก หุ้มเยื่อกันก่อน เอาละ โอเค แล้วก็ปอกเปลือก แล้วก็ขูด เล็กน้อยครับขูดเยื่อ บางๆออก โอเค คราวนี้ก็ ขูดเท้า แล้วก็ เอ๊ะมันนึกถึงอะไรวะ ประมาณนี้นะ นั่นไป ผมขายที่ต้นละ 40 บาทนะครับ การชำอันนี้หลังจากแตกรากแล้ว สามารถสั่งซื้อได้เลยครับ สั่งซื้อก็คือสั่งจองครับเพราะผมไม่ได้ทำชำเก็บไว้อะไร ต้องตามออเดอร์ เพราะการชำไว้อะ มันเสียของครับ ลองถ้าเกิดไม่มีคนซื้อไม่มีคนสั่ง เพราะฉะนั้นก็ต้องสั่งกันอย่างเดียวครับ สั่งจอง จองล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ย ได้อยู่ คือต้องเป็นออเดอร์แน่ๆ คือคุณต้องซื้อจริงๆอ่ะ ไม่ใช่ว่าเอาแค่สั่งแล้วพอถึงเวลาแล้วก็ไม่เอาอะไร เพราะลองถ้าผมชำทิ้งไว้อ่ะ มันมีรากให้อะไรแบบนี้แล้วใช่ไหมลองถ้ามันมีรากแล้ว พอเวลาต้นมันโตแล้วยังขายไม่ได้แล้วไม่มีที่ลงมันก็ลำบาก มันเสียของ <coughs> แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จละ ลองถ้าแตกรากแล้วนะ ขายที่ 40 ลองถ้าสั่งจองนะครับ แต่ลองถ้า ต้องการแบบ ไวๆมีรากเลยต้นละ 70 บาท เพราะฉะนั้นความต่างตรงนี้แหละ ก็ใครจะสั่งซื้อจะเอายังไงก็ ดูช่องทางการติดต่อด้านล่างคลิปนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวหรือไม่ผมก็ขึ้นโชว์ไว้ที่หน้าจอ ติดต่อสั่งซื้อได้ ก็ยังไงก็ขอ ให้ กด Subscribe ให้ผมด้วยกดติดตามกดกระดิ่งผมด้วย เพราะผมไม่ค่อยได้มีเวลาทำคลิปอะไรเท่าไหร่ <laughs> แต่ก็ จะพยายามครับแต่ลองถ้ามันตอบโจทย์ได้ดีผมก็จะทำคลิปลงบ่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมครับ ก็กดติดตามกดกระดิ่งให้กำลังใจผมด้วย ช่วงนี้โควิดก็ไม่รู้ทำอะไรกันแล้ว ก็ทำเกษตรนี่แหละครับ ขอบคุณมากครับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนครับอย่าลืมนะครับช่องทางการติดต่อลองถ้าสนใจยังไงก็ ติดต่อได้ ส่วนวันนี้ก็ขอตัวลากันก่อนครับ สวัสดีครับ